สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับสาวหม่องเช่นเคยค่ะ หลังจากที่กู้หอมแดงกระเทียมออกแล้วสาวหม่องสิมาอัปเดตลิ้นจี่เด้อค่ะพาพี่น้องมาอัปเดตดอกลิ้นจี่ว่าเป็นจังใดแล้วเนาะค่ะ ลิ้นจี่ต้นน้อยๆเด้อค่ะ แต่ว่าดอกดกดกค่ะ นี่ ดอกดกคักดกแน่ สาวหม่องจักจิถ่าย ลักษณะใดเคยสิเห็นชัดเจนเพราะว่ามันก็ย้อนแสง อยากให้พี่น้องได้เห็นน้ำค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกมุมหนึ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ลิ้นจี่ต้นน้อยๆแต่ว่าออกดอกเกินต้นค่ะ ออกดอกคักอีหลีบัดนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นหน่วยดกดกค่ะ ลิ้นจี่นอพอหนึ่งเด้อค่ะ ลิ้นจี่นครพนม ลิ้นจี่นอพอหนึ่ง สิเห็นหน่วยบ่น้อ มันยังเป็น มันยังเป็นตุ่มหน่วยออกมาหน่อยๆอยู่ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวใช่ละ มันบ่ค่อยชัดนี่ค่ะ เป็นเขียวๆออกมาเป็นคู่ๆกันอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเขียวๆ เป็นออกมาเขียวๆคู่ๆกล้องก็บ่ค่อยโฟกัสล้ม ดอก ดอกตัวตัวแม่เด้อค่ะ ที่เป็นหน่วยติดออกมาพร้อม ดอกตัวผู้ก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้ดอกตัวแม่มีหน่วยติดมาพร้อมนี่ค่ะ ฟังเบิ่งว่าสิติดหลายส่ำใดแต่ว่ามันดกคักอีหลีเด้ดกคักส่วนมากมีแต่ดอกอันนั้นเลยพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ดอกตัวแม่เลยค่ะ ดอกตัวผู้ก็มีปะปายกันไป คันมันติดเบิดนี่ป๊าดสมองได้กินลิ้นจี่บ่หวาดบ่ไหวเลยค่ะ พูนนะงานนี่ก็เต็มเลยค่ะมีแต่ดอกมีแต่หน่วยถ้าติดเบิดนี่ แต่ว่าสาวหม่องเบิ่งไอ้ อีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็แนะนำดีดี นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องไอ้เพิ่นกำลังสิเป็นดอกหลายดอกดกดีอยู่ค่ะ ดอกก็มีแต่ช่อยาวๆใหญ่ๆดอกลิ้นจี่ก็สะพังค่ะดอกดอกตัวผู้เริ่มลดแล้วค่ะวันนี้เป็นแต่ดอกตัวแม่ดอกตัวแม่ก็หลายหลาย ดอกตัวแม่คักอีหลีเพิ่นบานใหม่ๆค่ะ นี่กำลังเป็นอัน ช่อเป็นหน่วยเป็นหยังหลายอยู่ค่ะปีนี้ฟังเบิ่งไอ้มีช่องช่องหนึ่งเนาะค่ะที่สาวหม่องเบิ่งเพิ่นก็บอกว่า ไอ้ช่วงเป็นจังซี่ให้เร่งน้ำเด้อค่ะให้หดน้ำให้ซุ่มๆค่ะ นี่ช่วงเพิ่นสิเป็นหน่วยอ่อนสีเขียวสีหยังนี่ค่ะนี่ เป็นหน่วยตุ่มหน่วยขึ้นมาแต่ข้างเทิงหน่วยใหญ่กว่านี้แล้วเด้อค่ะสาวหม่องถ่ายให้บ่ได้เห็นเพราะว่ามันก็อยู่เทิงฝ่ายพุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวลองซูมเบิ่งเนาะว่าสิเห็นบ่ นี่ค่ะนี่นี่เห็นอยู่ค่ะเป็นหน่วยติดดกดกเลยค่ะ นี่ หน่วยก็ติดดกเติบอยู่ พุ่นนะเป็นหน่วยเขียวๆนะเห็นบ่ค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะเป็นหน่วยเป็นพวงเป็นปุ่มเป็นโงน คุณนะ ว่าเป็นธรรมดาเด้อค่ะดอกลิ้นจี่อลังการเลยค่ะพี่น้องเบิ้ง ดอกลิ้นจี่อลังการงานสร้างเลยค่ะ ดอกแบบสะพังเลยค่ะ ชอเถิงนี่สุดๆเท่านั้นเลยค่ะ ติดเบิดสุชอค่ะติดแบบ ติดแบบงามๆนะคะ นี่ แมงกระตอมเผิงกระตอมแซวค่ะคุณนะ ถึงเผิงถึงแมงอย่างหลายอย่าง ตอมเต็มเลยค่ะ ก็เลยว่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก็นะสนดอกเพื่อพี่น้องอยากรู้ความเคลื่อนไหวของต้นลิ้นจี่เนาะค่ะปลูกได้สามปีเด้อค่ะสามปีนิดๆเพิ่นก็เป็นดอกแล้ว เพราะว่าปีนี้ก็หนาวค่ะ ดอกลิ้นจี่นี่สุดๆเท่านั้นเลยค่ะนี่โอ้ย ดอกบานแห้งบานสะพังบานแบบสุดๆเลยค่ะ อืมมีแมลงมาตอมพร้อมฟังนี่ก็เป็นหน่วยดกค่ะดกเติบอยู่ดกแบบดกๆพุ่นละค่ะ อยากให้เห็นน้ำไหล นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะหน่วยเขียวๆนั่น หน่วยเขียวๆไอ้เป็นหน่วยน้อยๆนะคะ เป็นหน่วยน้อยขึ้นมาแล้วติดดกอยู่ค่ะ นี่ฟังเบิ่งเพิ่นสิจอหน่วยบ่คักบ่ปีนี้ หน่วยน้อยๆเป็นหน่วยน้อยๆนะคะเห็นบ่ ติดหลายอยู่ค่ะบ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ นี่ช่อหนึ่งกะจิบ่ต่ำกว่าสี่หาหน่วยเพราะว่าลิ้นจี่พันธุ์นี้เป็นลิ้นจี่หน่วยใหญ่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็สิไว้หน่วยแบบหลายบ่ได้ลางเที่ยเพิ่นก็สลัดหน่วยไปแน่ ลิ้นจี่ก็เริ่มติดหน่วยน้อยติดดอกแล้ว นี่ เริ่มงามแล้วค่ะ นี่มีแมงมาตอมเดี๋ยวดอกตัวผู้ก็ล้นเบิดวันนี้ดอกตัวแม่ก็สิตรงช่วงนี้เฮาเล็งน้ำเด้อค่ะ นี่โคนพื้นสมองก็เล็งน้ำให้ซุ่ม หดน้ำให้ซุ่มไว้ตลอดค่ะ เพราะว่าให้หน่วยเพิ่นขยายถ้าเฮาบ่หดนี่ก็ หน่วยเพิ่นก็สิล้นเด้อค่ะเดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งหน่วยเพิ่นใหญ่สมองเก่าฝุ่นมาใส่แล้วค่ะ ปกติจะใส่ขี้ไก่แกบเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่มีขี้ไก่แกบสมองเก่าขี้งัวเด้อค่ะขี้งัวขี้ควายค่ะขี้งัวขี้ควายใส่ก็ได้แล้วแต่ ขี้เป็ดก็ได้ค่ะนี่ หน่วยเพิ่นก็สิได้ตรงหน่วยเพิ่นก็สิได้ขยาย ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะคลิปสั้นๆสมองก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันของเสาร์นี้เนาะค่ะ นี่เสาร์นี้เช้าวันที่ยี่สิบ นี่ค่ะ ขอบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณนะอุ้ยตอมเต็มเลยค่ะเพิ่งตอม